ก็อาจจะมีในส่วนของฉีดโดนตรงไหนที่เป็นสีเขียวตรงนี้จะทำลายหมดเลยจะไหม้นะครับจะทำให้ใบพืชเนี่ยไหม้หมดเลยนะครับ ไกลโฟเซตมีนะครับส่วนกลูโฟซิเนตมีเหมือนกันแล้วก็ พอถัดจากนั้นมาคุมเลนเนาะคุมเลนในนาข้าวเนี่ยตอนนี้ทางของโกลบอลครอปเนี่ยหัวเสือลูกโลกเนี่ยแนะนำอยู่2ตัวให้เลือกใช้เอาถามว่ามันต่างกันยังไงก็จริงๆก็ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับก็มีในส่วนของ บิวทาคลอร์น้ำครีมของทางโกลบอลครอปจะชื่อว่าโกเซนนะครับ โกเซนอันนี้เป็นสารบิวทาคลอร์น้ำครีมเนาะฉีดคุมเลน 0-4 วันนะครับอัตราใช้1ขวดเนี่ยประมาณ4ไร่ไม่เกิน5ไร่ ถ้า พื้นนาเก่ามันมีหญ้าเยอะๆนะ1ขวดเนี่ยทำแค่ประมาณ 3-4 ไร่พอนะครับจะได้คุมหญ้าที่เกิดจากเมล็ดได้หรืออีกตัวหนึ่งที่ผมบอกก็คือให้เลือกใช้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนี่อันนี้เป็นสารเพชรทิลาคอนะครับชื่อว่าเสือฟิต นะครับ ก็ให้เลือกใช้เอา ตัวใดตัวหนึ่ง